ที่พักจันทบุรี กินบุฟเฟ่ทะเลไม่อั้น ล่องแพเปียก และเล่นเครื่องเล่นอีกมากมาย ที่บ้านมณีแดงโฮมสเตย์คนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท มีอะไรบ้าง ห้องพักแบบโฮมสเตย์กึ่งรีสอร์ทสุดชิล มีที่จอดรถส่วนตัวอยู่หน้าบ้าน ภาพในห้องก็จะมีเตียงนอน หมอน ผ้าห่ม ผ้าเช็ดตัว ทีวี ตู้เย็น และห้องน้ำสะอาดมาก ส่วนภายในบริเวณที่พักสามารถเดินชมป่าชายเลนในพื้นที่ ปั่นจักรยานเล่นกับเพื่อน แต่สำหรับสายถ่ายรูปเขาก็มีหอคอยชมวิว สามารถถ่ายจากมุมสูงได้ด้วย อาหารมื้อกลางวัน ก็จะมีแกงส้มชะอมไข่หมึกผัดไข่เค็ม ปลาผัดพริกแกง หมูทอด ส้มตำ หมูชะมวง มีให้ทานกันให้อิ่มแบบไม่อั้น เก็บพลังไว้ไปทำกิจกรรมกันต่อ กับล่องแพเปียกเล่นน้ำชมเหยี่ยวแดง และเครื่องเล่นอีกมากมาย เช่น โหนสวิง วิ่งสะพานโฟม สไลเดอร์ สาวน้อยตกน้ำ สะพานทรงตัว และชิงช้าก็มี พอเล่นเสร็จก็เตรียมตัวสำหรับมื้อเย็น อะไรกันเนี่ย กินอีกแล้วเหรอ แต่ก็หิวพอดี เมนูก็จะมีปูนึ่งกุ้งกุลาดำนึ่งยำปลาสมุนไพรน้ำพริกกุ้งสดต้มยำทะเลปลาทอดราดน้ำปลาทอดมันข้าวโพดโดยทั้งหมดนี่กินไม่อิ่มสั่งเพิ่มได้ตลอด อยากจะกินเยอะแค่ไหนก็จัดมาได้เลย ดึกๆก็จะมีนักร้องเสียงดี ให้เพลิดเพลินระหว่างทานอาหาร และสามารถขึ้นไปร้องคาราโอเกะบนเวทีก็ได้นะ ใครอยากโชว์ก็จัดไป และในตอนเช้าๆ ตื่นมาพร้อมกับอาหารมื้อเช้า บรรยากาศฟินๆกินเพลินๆ เมนูก็จะมีข้าวต้มทะเลข้าวผัด ผัดเส้นจันทร์สลัดไข่ดาว น้ำส้ม ขนมปัง กาแฟปาท่องโก๋ทอด ให้กินฟรีๆก่อนกลับบ้านได้เลย เป็นอย่างไรบ้างครับ น่ามาใช่ไหมล่ะ พาเพื่อนพาครอบครัวมาเที่ยวกันเถอะ คุ้มแน่นอน และถ้าใครอยากสอบถามรายละเอียด และจองที่พักก็ติดต่อได้ที่เพจมณีแดงโฮมสเตย์ได้เลยครับ มาหาที่พักกันเลย